ครับสวัสดีครับผมพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับผมกับคลิปวิดีโอนะครับ พระเครื่องนะครับเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับกับฝากไม้มงคลนะครับผมเหรียญกระสาบนะครับเหรียญหายากนะครับแบงค์หายาก ที่นิยมนะครับอยู่ในวงการนะครับที่มีราคาตั้งแต่หลักร้อยนะครับเป็นต้นไป นะครับก็วันนี้มาเจอเจอพบกันกับอีกหนึ่งวิดีโอคลิปนะครับสั้นนะครับผมก็ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ มีโอกาสนะครับมีโอกาสได้ <coughs> จับเหรียญสิบบาทนะครับ มีที่ที่เรียกกันว่า มีเนื้อเกินหรือว่ามีเรือนะครับมีเรืออยู่นะครับ ด้านก้อยนะครับหรือด้านหลังของเหรียญสิบบาทนะครับปี นะครับผมมีปีสองเอ่อมีสองปีเลยนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าแล้วก็ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ทำคลิปให้รับชมกันนะครับเห็นนะครับมีกลุ่มในกลุ่มนะครับในกลุ่มตามหานะครับตามหาเหรียญ ที่มีเรือกันอยู่นะครับผมก็ ผมมีจะเจออยู่สองเหรียญนะครับเมื่อช่วงสองสัปดาห์ที่สัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เจอเจออยู่สองเหรียญแล้วก็นำมาทำคลิปวิดีโอนะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับผมก็ มาชมกันเลยละครับ นะครับ ปีนี้นะครับเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับผมก็ เป็นเหรียญสิบบาทนะครับเป็นเหรียญกระสาบนะครับสองสีนะครับผมก็เป็นเหรียญนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผมด้านหน้าก็จะเป็น นะครับ องค์รัชกาลที่เก้าพระเศียรเหล็กนะครับผมมีข้อความเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับผมรัชกาลที่เก้านะครับผมก็เป็น รูปแบบที่เรา ประสบพบเจอกันนะครับในการ ใช้หมุนเวียนนะครับตาม ท้องตลาดนะครับทั่วไปนะครับผมด้านหลังนะครับก็ เหมือนเดิมครับมีข้อความเขียนว่าประเทศไทยนะครับมี ปีพศนะครับในการผลิตก็คือสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับแล้วก็มีราคาด้านล่างสิบบาทนะครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงบริเวณแม่น้ำนะครับ ตรงบริเวณแม่น้ำจะมีเนื้อเกินนะครับเนื้อเกินนะครับเป็นเสมือนเรือนะครับผมใช้คำว่าเรือเล็กแล้วกันนะครับเป็นเรือเรือเล็กแล้วกันเนื่องจากว่าอีกปีหนึ่งเป็นเรือที่ใหญ่กว่านี้นะครับผม ดูครับ นี่ครับ นี่นะฮะเป็นเรือที่อยู่ตรงแม่น้ำนะครับผมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับผม นะครับเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งปีนะครับผมก็อีกหนึ่งเหรียญก็ รูปแบบเหมือนกันเลยครับก็เป็นเหรียญกระสาบนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับด้านหน้านะครับเป็นเหรียญสองสีเหมือนกัน ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับต่างกันตรงที่ปีพศนะครับปีนี้จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับหรือว่าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับนั่นเองนะครับผมนี่ครับ อันนี้ก็จะมีเนื้อเกินนะครับ หรือว่า ในวงการเขาเรียกว่าเรือ นะครับ เป็นเรือเป็นเรือที่อยู่ใน นะครับ แม่น้ำเรืออันนี้จะใหญ่นะครับ ใหญ่และค่อนข้างยาวกว่า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับผม ดูครับให้เทียบกันชัดๆ ระหว่าง สอง ปี ด้านซ้ายมือผมเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ด้านขวามือของผมเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับผม ดูครับลักษณะนะครับเนื้อเกินหรือว่าตรงเรือนะครับ ก็จะมีทั้งเรือเล็กเรือใหญ่นะครับผมก็ นะครับเป็นเหรียญใช้คำว่า หายากนะครับ แต่ก็ยังประ ประสบพบเจออยู่นะครับ ยังพบเจออยู่ตาม ท้องตลาดหมุนเวียนนะครับ ใครเจอก็เก็บนะครับ สะสมไว้นะครับ เป็นเหรียญที่ มีมูลค่ามากกว่าหน้าเหรียญนะครับ เหรียญนี้บางท่านก็ ยี่สิบ บาท บางท่านก็สามสิบ บาท บางท่านก็ห้าสิบ บาท เจอคนชอบชอบหน่อยบางคนก็ แล้วแต่ความชอบนะครับผม สองเหรียญเนี่ยทอมเมืองกาญจน์นะครับ หากท่านไหนสนใจอยากจะนะครับ ซื้อขายนะครับ ไปสะสมนะครับ สองเหรียญเนี่ยทอมเมืองกาญจน์นะครับ เปิดนะครับ เปิดนะครับให้ซื้อขายนะครับผม ก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม นะครับผมยกไปทั้งสองเหรียญเลยนะครับ ในราคาไม่แพงหรอกครับ ในราคาหลักร้อยนะครับ ผมจะปล่อยนะครับ ในราคาหลักร้อย ถ้าคิดว่าแพงก็ขอให้เลื่อนผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับ แต่สำหรับ ผมนะครับ ผมว่าราคาเหรียญนะครับ หลักร้อยกับความชอบในการสะสมเหรียญหายากนะครับ เห็นไม่ได้แพงเลยนะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ นะครับ เล่นหานะครับ วัตถุมงคลนะครับ เหรียญหายาก แบงค์หายากอยู่นะครับ ไม่ได้แพงเลยนะครับ ผมไม่ได้แพงเลย นะครับ ถ้าท่านไหนชื่นชอบสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ นี่เทียบให้ดูกันชัดๆนะครับผม ก็ผมยังสะสมเรื่อยๆนะครับ ก็เหรียญบางเหรียญก็ อาจจะตกไปอยู่ในมือของผู้ที่ไม่รู้นะครับ ก็ลองพลิกนะครับ ลองดูคลิปวิดีโอแล้วก็ลองหยิบเหรียญขึ้นมานะครับ ดูนะครับว่ามีตามจุดต่างๆหรือเปล่าที่ในคลิปวิดีโอนั้นๆนะครับ เคยบอกไว้นะครับ แต่ก็ต้องชั่งใจนะครับ ไม่ใช่แบบว่า โอ้โห คลิปนั้นบอกว่าเหรียญนี่ โอ้โห ราคาเป็นหลายพันบาท ราคาเป็นหลักหมื่นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ต้องดูด้วยนะครับ ยึดนะครับ หลักความจริงด้วยนะครับ ไม่ใช่ดูวิดีโอไหนก็เชื่อไปซะทุกอย่างนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องไม่จริงนะครับ ผมก็อยากจะฝากเตือนนะครับ พี่ๆน้องๆน้าๆด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวก็สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็ <coughs> ผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์ผมสามารถแอดไลน์ได้นะครับ หากท่านไหนสนใจที่จะสะสมเหรียญกระสาบนะครับ เหรียญสิบบาทสองสีหายากนะครับ ที่มีเรือเล็กและเรือใหญ่นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ท้ายนี้นะครับฝากนะครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับน้าๆลุงๆป้าๆทั้งหลายนะครับผม กดกระดิ่งติดตามนะครับ กด subscribe ติดตามนะครับ ก็ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ถ้าผมทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมานะครับ จะได้มีการแจ้งเตือนไปยังมือถือของท่านนะครับ ผมเพื่อวิดีโอที่ผมจัดทำนะครับ ท่านเกิดชอบนะครับ ชื่นชอบนะครับ อยากสะสมอยากบูชานะครับ วัตถุมงคลต่างๆ ที่ผมได้ทำคลิปมานะครับ ท่านก็สามารถที่จะ ติดต่อนะครับ ขอเช่าหากับทอมเมืองกาญจน์ได้เลยนะครับ ผมก็ทำทุกคลิปครับ พระเครื่องนะครับเครื่องรางของขลังกาฝากนะครับ ทำนะครับทุกคลิปนะครับทำ ทุกชิ้นนะครับที่ ทอมเมืองกาญจน์มีการสะสมจริง และมีการซื้อขายจริงอย่างแน่นอนนะครับผม <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอ ลาไปก่อนแล้วกันกับเหรียญกับเหรียญสิบบาทสองสีนะครับผม ที่ด้านหลังมีเนื้อเกินหรือว่ามีเรือนะครับ ด้านขวาเป็นเรือใหญ่ด้านซ้ายเป็นเรือเล็กนะครับผมก็ ฝาก กันไว้ด้วยนะครับผมกับ เหรียญกระสาบสองสีสิบบาทนะครับเรือเล็กเรือใหญ่ครับผมครับสวัสดีครับ